วันนี้จะนำเสนอ scenario ที่ 11 นะคะ โดย Extern ชัญญาวณิชานุวัฒน์นะคะ 6002058 ค่ะ ก็ scenario ที่ 11 นะคะ จะเกี่ยวข้องกับ wound dressing ค่ะ โดยคำถามที่ 1 นะคะ จะเป็นคำถามที่ให้หา evidence support หรือคัดค้านจากข้อมูลที่ให้มานะคะ ก็คือเป็นข้อมูลจาก Post Operative Wound Management Australian Family Physician Volume 42 นะคะ ก็ในนี้นะคะจะได้กล่าวถึงการ dressing wound ว่าจะมีหัวข้อการ dressing แบบไหนบ้าง แล้วก็ข้อควรทำคืออะไรบ้างนะคะ โดยในคำถามนะคะก็จะมีหัวข้อย่อยค่ะ อันแรกก็จะเป็นการใช้ aseptic หรือ non-touch of clean or sterile dressing technique นะคะ มีผลต่อ wound infection อย่างไรนะคะ paper แรกที่หามาค่ะ ก็จะเป็น paper จากเป็น systematic review ในปี 2018 นะคะ พบว่าการใช้ clean technique นะคะ ไม่ได้ทำให้เกิด infection มากกว่า sterile technique นะคะ โดยข้อมูลใน paper บอกว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอที่จะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่ง ในการจะระบุไปเลยแน่ชัดว่าจะเป็น clean หรือ sterile technique เพราะว่าทั้งสองอย่างไม่ได้มีข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็น paper ที่ 2 นะคะ จะเป็น paper ในปี 2008 นะคะ เป็นเรื่อง Integrative Review of Clean and Sterile Technique Agreement and Disagreement in the Execution of Dressing นะคะ ใน paper นี้นะคะ ได้กล่าวอย่างแน่ชัดว่าการใช้ Clean Technique นะคะ สามารถลด cost หรือค่าใช้จ่ายในการทำแผลได้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องของ infection หรือว่า wound healing นะคะ ให้แนะนำว่าให้ research เพิ่มเติมนะคะ จากข้อมูลในนี้มันไม่เพียงพอต่อการสรุปผลค่ะ ต่อไป paper ที่ 3 นะคะ จะเป็น literature review ในปี 2003 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าการใช้ clean technique อะค่ะ มีผลอย่างมากในเรื่องของ cost effective นะคะ ส่วนเรื่องของ wound infection จะไม่ได้มีผลอย่างชัดเจน แต่ที่แน่ชัดนอกจากเรื่อง cost ก็จะมีเรื่องของการ save เวลานะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อต่อมานะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการleave the wound untouched เป็นเวลา 48 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก surgery นะคะ อันแรกก็จะเป็น paper ของ Systematic Review ในปี 2014 นะคะ พบว่าไม่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนในเรื่องของ superficial wound หรือ deep wound dehiscence นะคะ แต่การ remove ออกเร็วอะค่ะ จะสามารถช่วยลดเรื่องของ hospital stay แล้วก็ cost effective ลงได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็ยังสรุปได้ว่าไม่ได้มีความแตกต่างในการที่เราจะเปิดแผลเร็วหรือว่าจะ delay wound ออกไปหลัง 48 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็น paper เรื่องเป็น Systematic Review แล้วก็ Meta Analysis ในปี 2020 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าการที่ทำเป็น Early Removal Dressing นะคะ มีโอกาสพบการติดเชื้อลดลงถึง 11% กว่าการที่เราจะ delay wound dressing นะคะ แต่ว่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงอย่างไม่มีนัยสำคัญนะคะ จึงสรุปว่าการ early removal หรือว่าการที่จะ delay มากกว่า 48 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการติดเชื้อ หรือเรื่องของ wound healing ที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับการให้ผู้ป่วยอาบน้ำนะคะ หลัง 48 ชั่วโมงหลังการผ่าตัดค่ะ paper แรกอันนี้ก็จะเป็น Systematic Review ในปี 2015 นะคะ ก็จาก paper อะค่ะ ไม่ได้มี conclusive evidence นะคะ ในเรื่องของข้อดีข้อเสียของ wound complication นะคะ ในการที่จะให้คนไข้ early ในการอาบน้ำก่อน 48 ชั่วโมง หรือว่า delay การอาบน้ำออกไป ไม่ได้มีข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปก็จะเป็น paper ในส่วนของ Systematic Review แล้วก็ Meta Analysis ในปี 2020 นะคะ สรุปว่าผู้ป่วยอาบน้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ ในหลัง 48 ชั่วโมง โดยไม่มีการ infection ใดๆ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการบอกว่าการใช้ tap water ในการทำความสะอาดแผลหลัง 48 ชั่วโมง กับการใช้saline ในการทำความสะอาดแผลนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในข้อนี้ก็คือจะเป็น paper Systematic Review ในปี 2022 นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าไม่ได้พบความแตกต่างในแง่ของ wound infection นะคะ นอกจากนี้ใน paper นี้ยังพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วย เช่น wound healing reduction size of wound rate of wound healing cost pain and ความพึงพอใจของคนไข้นะคะ โดยใน paper บอกว่าเรื่องของ wound healing แล้วก็เรื่อง pain แล้วก็ความพึงพอใจของคนไข้ไม่ได้แตกต่างกัน ส่วน reduction size of wound and rate of wound healing ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ ส่วนเรื่องที่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดก็คือการใช้ tap water หรือว่าน้ำประปาเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้อย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น paper เป็น randomized control trial ในปี 2007 นะคะ ก็สรุปได้เหมือนกันว่าการใช้น้ำประปาในการทำแผลค่ะ ไม่ได้มีความแตกต่างในแง่ของ infection หรือว่า wound healing ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็ จะเป็น เรื่องของการ use an interactive dressing for surgical wound that are healing by secondary healing นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะหมายความว่าการที่เราจะปล่อยให้แผลหายเองโดยที่ไม่เย็บปิดเนี่ย จะมีผลต่อ wound healing อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น comprehensive review ในปี 2020 นะคะ ได้ให้ตัวอย่างการ dressing wound ได้ในหลายวิธีนะคะ มีทั้งตัวของ foam dressing hydroactive dressing นะคะ แล้วก็มีตัวของ hydrocolloid dressing นะคะ hydrogel dressing ซึ่งแต่ละวิธีนะคะ ใน paper นี้ได้บอกทั้งข้อดี ข้อเสีย ข้อควรระมัดระวัง แล้วก็ effectiveness ของแต่ละวิธีด้วยค่ะ แต่ละวิธีก็จะ ได้ผลลัพธ์ออกมาที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถไปเปิดดู
ค่ะ ต่อมาก็จะพูดถึง situation ที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ post operative sigmoidectomy นะคะ ก็จะเป็นการทำแผลของผู้ป่วยในแต่ละวันหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดมานะคะ ในวันแรกนะคะ Resident 1 เนี่ยก็จะให้ extern ทำแผลด้วยเบตาดีนนะคะ แล้วก็ปิดด้วยก๊อซจากนั้นก็แปะเป็น Micropore หรือ Transpore ค่ะ วันต่อมานะคะ Resident 2 เนี่ยก็บอกว่าให้ทำแผลวันเว้นวันนะคะ โดยเช็ดด้วย saline แล้วก็ปิดด้วย Tegaderm นะคะ หรือว่าด้วยก็ใช้ pad หรือว่า Melipex นะคะ อีก 2 วันต่อมานะคะ Resident 3 เนี่ยมาพบว่าแผลที่ทำไปเนี่ยเกิดมีการบวมแดงนะคะ จึงได้ตัดไหมออก แผลมีหนอง แล้วก็จึงทำแผล แล้วก็แพ็คด้วยเบตาดีนทุก 8 ชั่วโมงนะคะ วันต่อมาแผลยังไม่ดีขึ้นนะคะ จึงเลยให้ Resident 3 เลยให้ทำแผลด้วย normal saline หรือว่าแล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 วันละ 4 ครั้งค่ะ จาก situation เมื่อกี้นะคะ ถ้าเราพบว่าแผลมีการติดเชื้อนะคะ เราควรจะทำอย่างไรค่ะ ก็จากที่ดูมานะคะ ถ้าหากว่าแผลมีการติดเชื้อนะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการเปิดแผล เพื่อเช็คดูว่าแผลเนี่ยที่มีหนองมาจากบริเวณไหนนะคะ มี tract ของหนองออกมาไหม เราต้อง กำจัดหนองตรงนั้นให้หมด รวมทั้งทำลาย tract ของหนองด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็คือ debridement ส่วนที่เป็นเนื้อตายออก หรือว่าตัวของ foreign body ต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่บริเวณนั้นออกให้หมดนะคะ แล้วก็เก็บตัวหนองอะค่ะ ไปทำเป็น culture แล้วก็ gram stain เพื่อที่จะได้รู้ว่าเชื้อตัวนั้นคือเชื้ออะไร แล้วก็sens ต่อ antibiotic ตัวไหน จะได้ให้ antibiotic ไปกับคนไข้นะคะ แล้วก็แผลนี้ค่ะ ควรจะเป็น open wound ก่อนค่ะ หรือว่าทำเป็น wet dressing ในช่วงแรกนะคะ ก็จากนั้นนะคะให้ delay closure แผลไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ควรที่จะทำ glycemic control นะคะ เพื่อที่จะลดการเกิด infection wound แล้วก็เพิ่มการ wound healing ที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จากการทำแผนในวิธีของแต่ละ resident ที่กล่าวมาใน situation นะคะ มีความเหมาะสมหรือไม่ ใน paper แรกที่เราหามานะคะ การทำแผลด้วย povidone iodine เนี่ย จะพบว่า povidone iodine นะคะ มีคุณสมบัติหลายอย่าง ทั้งเป็นการ promote wound healing เป็น broad spectrum antibiotic แล้วก็สามารถป้องกันการเกิด biofilm ทั้งของเชื้อ Pseudomonas aeruginosa หรือ MRSA หรือว่าของ Candida albicans ได้นะคะ โดยดังนั้นนะคะ การที่เราใช้โพวิโดนไอโอดีนทำแผลเนี่ยก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมาก แล้วก็คิดว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมค่ะ ส่วนของเรื่อง normal saline ค่ะ paper ที่ได้ไปเปิดดูมานะคะ ก็จะพบว่า normal saline เนี่ยสามารถลดการเกิด peritonitis ได้ แล้วก็ลดการ infection ของ catheter exit site ในผู้ป่วยเด็กได้ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของแง่ของการทำแผลเปิดอย่างแผลsigmoidectomy นะคะ คิดว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ส่วนเรื่องของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ใช้ในการทำแผลค่ะ ใน paper นี้กล่าวว่าถ้าเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีความเข้มข้น 1-6%นะคะ จะมีคุณสมบัติเป็น antimicrobial แล้วก็ยังเป็น debriding agent ด้วยค่ะ นอกจากนี้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ ช่วย promote venous insufficiency ulcer healing ได้ด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังของการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในการทำแผลก็คือ ถ้าหากใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีความเข้มข้นสูงมากเกินนะคะ จะทำให้ skin บริเวณนั้นเกิดการ necrosis ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโควิด -19 นะคะ ก็คือกับการทำแผลกับการ healing ของแผลค่ะ ในตรงนี้นะคะก็จะพูดถึงการฉีดวัคซีนค่ะ โดยคนที่ฉีดวัคซีนกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันในแง่ของการ wound healing นะคะ ดังนั้นการฉีดหรือไม่ฉีดในตอนแรกก็คือไม่มีความแตกต่างกัน แล้วก็ใน paper นี้ยังบอกอีกว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ออกไปหากมีการที่เราจะผ่าตัดค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ role ในการใช้โปรไบโอติกในการ promote wound healing นะคะ อันนี้ก็จะเป็นsystematic review ในปี 2011 นะคะ ก็จะกล่าวว่าโปรไบโอติกอะค่ะ มีการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ แล้วก็ลดการติดเชื้อได้ด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงเร่งการ promote wound healing ที่ดีขึ้นได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปของ paper นี้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ